สวัสดีจ้ามื้อนี้มาพ้อกับบ้าน Nong Naja กับพี่นิกรคือเก่าเนาะ มื้อนี้เพิ่นเฮ็ดงานเมื่อยๆมาจ้ะเพิ่นเลยอยากกินยำตีนไก่เนาะจ้ะ ตื้อกล่องบ่ค่อยสมุดนึกกับไม่กับขาไก่เนาะนี่ นี่เนาะจ้ะตีนไก่ ไอ้เพิ่นซื้อมาโลนึงนี่จ้ะ ก็สิมายำมื้อนี้เนาะจ้ะยำเผ็ดๆกินนะจ้ะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวเนาะจ้ะเนาะ อากาศเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาวก็เลยเฮ็ดซื้อตีนไก่มายำจ้ะ เผ็ดๆเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวก็สิมาลงมือเฮ็ดกันจ้ะนี่ก็เครื่องก็ขาดมะเขือเทศเนาะจ้ะ บ่ใส่ก็แซ่บคือเก่านั่นล่ะจ้ะเนาะ อันนี้น้องก็ปั่นแล้วเด้อจ้ะเพราะว่าพริกซุมื้อมันเม็ดใหญ่เนาะพี่เนาะ พริกแดงพริกจินดาแดงนี่เม็ดใหญ่ใหญ่เลยจ้ะตำบ่ค่อยละเอียดจ้ะต้องใส่ปั่นเอานี่ เดี๋ยวน้องก็สิมาลงมือเฮ็ดเนาะจ้ะ ตีนไก่ก็งามงามจ้ะมื้อนี้ บ่ค่อยสมุดนี่นะตีนไก่งามคักจ้ะ จ้ะเดี๋ยวก็ให้พี่นิกรเพิ่นเฮ็ดนะพี่ลงมือ จานนี้ก็เทลงเลยจ้ะ อันนี้เราก็ปรุงแล้วเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเฮ็ดสำเร็จแล้วจ้ะเอาขาไก่ลงเลยจ้ะขาไก่น้องก็ลวกเรียบร้อยแล้วจ้ะเอาลงเลยจ้ะ จานมันไว้ใส่อีกนะพี่ เห็นว่ากะเผ็ดอยู่เด้อว่าหั่น <laughs> ชิมเบิ่งแล้ว จ้ะ ชิมเบิ่งกันนะพี่ ต้องปรุงหยังเพิ่มบ่ ป๊าดแดงดีคัก
พอดีแล้ว
พอดีแล้วก็เอาเครื่องลงจ้ะ ขาด มะเขือเทศเนาะจ้ะที่ใส่มันเป็นสีสัน เทื่อบ้านน้องใส่ไปก็บ่ค่อยกินกันจ้ะ <laughs> แต่ให้สั่นใส่ให้มันเป็นสีเป็นสันงามๆก็ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะอันผู้มักกินก็ใส่กิเป็นผักไป ซิมใหม่เบิ่งผักลงทุกอย่างแล้วแซ่บบ่
โอเค
จ้านี่จ้า คนซาๆเด้อพี่คนให้มันเข้าเครื่อง ประสันก็ฝากนะเด้อจ้าฝากคลิปยำตีนไก่บ้าน Nong Naja นะจ้า ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นะเด้อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไปจ้า ขอบพระคุณหลายๆจ้าที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปให้ กะตักเสิร์ฟเลยจ้ะพ้อกันคลิปต่อไปนะจ้ะเนาะ มันใส่บ่หมดก็บ่ต้องใส่เด้อพี่เอกครึ่งเดียว จ้ะตักเพราะมันงาม ผักใส่มุมนั้นนะจ๊ะ พ้อกันคลิปต่อไปเนาะจ้ะเนาะ นี่จ้ะ มันใส่ หน้าตาเป็นแบบนี้เด้อจ้าเด้อขอบคุณจ้ะมากินนำกันแซ่บๆจ้ะสวัสดีค่ะ นี่จ้ะหน้าตาเป็นตาแซ่บบ่จ้า